นะครับ
ทายนะ
ใช่แล้วครับ
ไหนผมบอกจนจบเรากำลังอาจารย์กับไปที่กดอยู่ครับ มันรีไซเคิลมันรีมันคือเก่าเลย โอเคอันนี้เป็นเครื่อง ปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าไฟที่ออกมาเป็นไฟฟ้ากระแสตรงหรือไฟฟ้ากระแสสลับเราจะใช้ตัวนี้เครื่องนี้ดูว่าสัญญาณที่มันออกมาน่ะเป็นสัญญาณอะไร ผมยังไม่บอกนะครับว่ามันเป็นไฟกระแสตรงหรือกระแสสลับให้เราดูจากสัญญาณตัวนี้เอานะครับแล้วเรามาเอาความรู้ที่ผ่านมาแหละดูจากสัญญาณนี้แล้วค่อยตอบว่ามันเป็นไฟฟ้ากระแสอะไรไฟที่ออกมานะครับ โดยที่ผมก็จะเอาโป๊กเนี่ยไปจับที่ขั้วของมันไปจับที่ขั้วของตัวเนี้ยเวลาไฟปั่นไฟมันออกมาเนี่ยไฟมันออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเอาอันนี้ไปเสียบที่ขั้วของมันก่อนนะครับ แล้วก็ ให้ต้นกำลังเราหมุนครับนี่คือต้นกำลังนะครับส่วนใหญ่เราก็จะใช้เครื่องจักรกลนะครับแต่อันนี้เอาใช้กำลังคนก็แล้วกัน วิธีการผมจะบอกว่าให้หมุนหมุนแล้วเราหมุนช้าๆก่อนนะหมุนช้าๆก่อนแล้วผมบอกว่าเร่งปุ๊บคุณก็ค่อยหมุนเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับและอย่าหยุดนะหมุนไปเรื่อยๆนี่ผมจะทำให้ดูก่อน ทำแบบนี้ก่อนไม่ต้องกังวลว่าให้มันมีไฟแค่ให้มันมีแบบนี้มีอะไรเกิดขึ้นไหม โอเคอ่ะหมุนตามที่ผมว่า เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึง โอเคหมุนได้เลยครับ เพราะว่ามันต้องมีการปรับ scope ตัวนี้กดให้มัน auto มันถึงจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจน เห็นสัญญาณไหมครับ มีสัญญาณอะไรออกมาครับ เป็นลูกคลื่นเนาะพวกเราจากที่ผ่านมาพวกเราคิดว่าไอ้ลูกคลื่นเนี้ยมันเป็นลูกคลื่นที่เรียกว่าอะไร ลูกคลื่น sine wave เนาะในกล้องเห็นไหม เอามาซูมให้หน่อยซูมให้หน่อยซูมเข้ามาหน่อย ถ้าทำงานดีเดี๋ยวจะเอาไปด้วย เวลาถ่าย TikTok โอเคแล้วจะถอยออกไปนิดหนึ่งโอเค เห็นไหมเห็นไหม เป็นลูกคลื่น sine เนาะเอาทีนี้ต้นกำลังหมุนเร็วขึ้นอีกนิดหน่อยนี่มีอะไรเกิดขึ้น ลูกคลื่นเยอะขึ้นใช่ไหม ความถี่มันเพิ่มขึ้นแล้วมันสูงขึ้นไหม มันสูงขึ้นเนาะเอาเร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิม เป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้เยอะมากเลยเดี๋ยวผมกดอันนี้ก่อนเอาไปเลยคุณปั่นไปเลย โอเค พ่อเถาพ่อหลอมมา